สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาสำรวจแปลงนาครับ ถอนหญ้าในนากันนะครับ อันนี้โหรากหญ้านะครับ อันนี้ต้นหญ้านะครับ อันนี้รากหญ้า เดี๋ยวเราไปดูรากข้าวกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วเราก็ ย่ำเลยครับ ย่ำอยู่ในนานะครับ อ้าวอันนี้ ข้าว รากข้าวนอกแถวนอกกอนะครับ เราลองมาสุ่มถอนดูนะครับ ดูกันใกล้ๆครับ มีรากข้าวเกิดใหม่สีขาวๆนะครับ ดูกบผลกองข้าวครับ รากใหม่เกิดเพียบเลยครับ